อันนี้โรงกลึงช่างทิพย์นะครับ โรงกลึงช่างทิพย์สามย่านแกลงนะครับ จะมารีวิวนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ว่า ข้อแตกต่างที่เราทำขายนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เมื่อวานทำไว้นะครับ อันนี้ก็เสร็จพร้อมอัดแล้วนะครับ อันนี้ นะครับ เสร็จพร้อมอัดแล้วนะครับ นี่เหลือ อัดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ข้างจานไฟนะครับ ครับ นี่เสร็จพร้อมอัดนะครับ อันนี้ ข้างจานไฟนะครับ เซาะรองริมแล้วครับ อันนี้เราจะมาดูนะครับว่า อย่างนี้คืออัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ ตัวนี้ไม่ได้กัดนะครับสำหรับ คาร์ดเดิมนะครับ ตอนนี้ใช้ก้าน2จังหวะนะครับ ใช้เวทใช้โรเตอร์ แต่งแล้วไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้ที่ใส่รถอยู่นะครับ อันนี้ก็ ใส่คลัตช์ CBR นะครับคันนี้ใส่คลัตช์ CBR นะครับ ก็ คันนี้ก็ได้ที่1ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ได้มาหมดแล้วนะครับ อันนี้ ก็คันนี้ก็ใส่ลูก71นะครับ นี่ครับ อันนี้รื้อออกมาฟ้านเป็นลูก72นะครับ นี้ใส่ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับข้อเหวี่ยงชัก7ก้านโมโนนะครับ เป็นข้อเหวี่ยงสร้างแบบอันนี้นะครับ เราทำการสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อการแข่งขัน อันนี้เป็นรถทางร้านเองนะครับ เรามารีวิวให้ดูนะครับว่า อันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึงลูก 74 นะครับ อันนี้ทำการแข่งขันได้ ถ้วยรางวัลมาแล้วครับ ที่1 2 3 4 5ได้มาหมดแล้วนะครับ นี้วาล์วก็ 30 นะครับ 30 34 นะครับ อันนี้ก็ลูก 71 นะครับก้าน ตอนนี้ใส่คลัตช์ CBR นะครับแต่สังเกตอันนี้นะครับ ข้อเหวี่ยงเราตัวนี้กัดนะครับทำรุ่นแรกประมาณ 20 ชุดนะครับ อันนี้รื้อมาเช็คแผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็มาฟ้านเสื้อสูบนะครับ อันนี้คือ ผมทำให้ดูว่าอันนี้ผมทำจริงใส่จริงแล้วก็ใส่เองนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใส่ก็ได้1 2 3กันหมดทุกคนนะครับที่ซื้อไปนะครับ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ คือทำการอัดข้อเหวี่ยงก้านสูบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ เพิ่งทำเสร็จนะครับ รับน้ำหนักได้จริงนะครับเนี่ยลูก71ถึงลูก74นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ผมทำการแข่งขันมาประมาณ5สนามนะครับ ได้ที่1 2 3 4 5ได้มาหมดแล้วนะครับ ข้อเหวี่ยงตัวนี้ผมใส่ก้านโมโนนะครับชัก7ข้อเหวี่ยงสร้างของโรงกลึงช่างทิพย์นะครับสามย่านแกลงนะครับ คลัตช์ก็ใส่คลัตช์ CB นะครับ CBR นะครับ ก็ ใครจะใช้ข้อมูลอันนี้ก็ได้นะครับ ฝาก็ประมาณนี้นะครับ30 34นี้ หลวมนะครับ เนื่องจากฝุ่นเข้านะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ